ชีวิตไม่ได้หวานชีวิตไม่ได้หวานไม่พอเขาบอกว่าจืด
ไม่นะ
เขาบอกว่าแฟนทำแล้วจืด
ไม่นะนี่โกรธอะไรก่อน
และอย่างเธออะแบบว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารแต่แต่ทำปะ
ทำแต่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วยกันทำ เป็นเหมือน activity
บ้าไปแล้ว
เคยเคยจีบผู้ชายก่อนไหม
ไม่เคยไม่ชอบ
อ่าปกติ
เคยเคยไหมเคยไหม
ฮะ สวัสดีค่ะอ่ะอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ
แล้วก็พลอยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป reaction กันอีกแล้วค่ะทุกคน
อืมคลิปในวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่รัก
อ่ามีใจก็บอกว่าคิมิโนโตะคิมิโนโตะทางอายิโนโมโตะนะคะได้ส่งคลิปจากแคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามิมาให้เรา reaction กันอีกแล้วค่ะทุกคน
เออ อืม อ่าใช่เลยก็อย่างที่บอกนะคะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่รักนั่นแหละ
วาย
อะไร
เหมือนความรัก อ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไป
บางทีการบอกความในใจก็อาจจะไม่ได้มาจากคำพูด แต่คือการสร้างสรรค์เมนูสุดพิเศษ
เฮ้ยน่ากิน
อูมามิ
สวัสดีค่ะ นายนะคะรุจิราศรียาบค่ะ สิ่งที่นายจะทำในวันนี้นะคะ แฟนนายต้องคาดไม่ถึงแน่ๆเลยค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามิจากอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ
ตอนนี้คบกันมาหกปีสี่เดือนแล้วค่ะ
อือหือ
แล้วก็เขาอะ take care นายดีมากๆ คิดว่าอยากทำเมนูที่เขาเคยทำให้เราอะค่ะ ก็คือเขาเคยทำเมนูไข่หวานให้หนู
คันหัวเลย
แต่ว่าตอนนั้นอะที่เขาทำให้หนูอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะจืดไปสักหน่อยหนูก็เลยอยากเพิ่มอะไรในไข่หวานตัวเนี้ยให้มีรสชาติมากขึ้น
ไข่หวาน อุ๊ยยังหวานไม่พอเหรอ
เดี๋ยวผม
เห็นปะ ชีวิตไม่ได้หวานชีวิตไม่ได้หวานไม่พอเขาบอกว่าจืด
ไม่นะ
เขาบอกว่าแฟนทำแล้วจืด
ไม่นะนี่โกรธอะไรก่อนอ่าต่อต่อต่อ
create เมนูคัตสึ garlic fried rice ด้งรับรองว่าจะต้องโดนใจแน่ๆ
คัตสึไฟไรดง
เมนูดูมีความแบบ create มีความเอออลังการงานสร้างแบบเวอร์ๆนิดนึง
ถามว่าเราคิดเองได้ไหมตอบเลยว่า
คิดไม่ออกค่ะ
ไม่
มา อุ๊ยแต่น่าน่ากินมาก
เดี๋ยวเราต้องเพิ่มรสอูมามินะครับเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารให้มากขึ้น
อร่อยค่ะ
นี่
อูมามิค่ะ
อยากกินด้วยเลย อุ้ยดูแบบญี่ปุ่นเนาะ
ไม่น่ากิน
มาแล้ว
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับคุณชาย
มาแล้ว อุ้ยคุณชายหนึ่ง
ตัวรู้ไหมอันนี้เขาทำเองเลยนะ
นะเป็นไงบ้าง
เขาไม่เคยทำอะไรให้ตัวกินเลย
เฮ้ยเรียก
ครั้งนี้ครั้งแรก ขอบคุณนะ ที่ดูแลกันมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่ทำอาหารให้เขากินด้วย อร่อยไหม
ตัวทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
ตาดา
อุ้ย อิจฉาตลอด
ชอบไหม
แล้วความในใจที่อยากมอบให้คนพิเศษ ก็บอกได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเมนูเปี่ยมรสชาติอูมามิที่สร้างสรรค์ได้ด้วยมือคุณ
สายตาเขาดูเป็นประกายมากเลยเวลาอยู่กับแฟนอะ
เอ้ยน่ารักนะ
น่ารักดูมีความแบบเขารักกันจริงๆอ่ะเอาจริงแบบว่าการทำอาหารให้กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวหรือว่าแฟนอะไรเงี้ยมันดูอาจจะเป็นเหมือนเรื่องธรรมดาที่แบบเหมือนปกติใครก็ทำได้แต่ว่าคนที่เขาได้รับอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ
อืม มันปลื้มปิ่มนะ
เออแบบการที่ใครคนใดคนหนึ่งแบบตั้งใจที่จะทำอะไรให้สักอย่างอ่ะถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันค่อนข้างมีความหมายเลย
และถึงแม้ว่าจะแบบทำออกมาแต่ไม่อร่อยอ่ะคนที่ได้รับอ่ะเขาก็ได้รับรับรู้นะว่าแบบเอ้ยเออตั้งใจทำให้
อย่างที่พ่อฝากมาบอกว่าเค็มไปนะแม่ เออมาก หรือว่าจะใช้ฝีมือแม่ที่พ่อฝากมาบอก
ลูกๆช่วยบอกแม่หน่อยมันเค็มไปนะแม่ มันเค็ม
อ่ะประมาณนั้น
เออ
อยากถามนิดนึงว่าอ่ะปกติเคยทำอาหารหรือเมนูอะไรแบบให้แฟนทานบ้างไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำเลยเหรอแต่แกชอบทำอาหารนะแกดูแบบน่าจะแบบทำให้
คือคือเวลาเวลาทำอ่ะมันจะเป็นพวกแบบส่วนใหญ่เขาทำขนมใช่ไหมเวลาทำให้พ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยพอมันแบบว่ามีเยอะก็จะแบ่งไปให้อะไรแบบนี้มากกว่าจะไม่ได้แบบเจาะจงว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะทำอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่งานก็แค่งานก็ล้นหลาม
อืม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  อ่า อ่า ก็ก็ก็ล้นหลาม
และอย่างเธออะมีไหมแบบว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารแต่แต่ทำปะ
ทำแต่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วยกันทำ เป็นเหมือน activity
บ้าไปแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
ฉันฉันไม่เคยมี moment นี้
ใช่หรอ
เออแบบว่าไม่เคยไม่เคยมีการแบบทำอาหารยกเว้นแบบไปนั่งกินชาบูแล้วแบบอ่ะเนี่ยหยิบให้หนีบให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนที่แบบว่าทำขนมให้แฟนแล้วแบบแฟนเป็นยังไง มี reaction อะไรไหมว่าแบบเอ้ย
เอาความจริงใช่ไหม
เอาความจริง
อืมก็โอเคนะ
อย่างนั้นเราก็ชมเขาอาจจะเป็นพวก keep look อาจจะเป็นแบบเก็บอาการ
คืออาจจะแบบว่าเพิ่งคือเพิ่งเริ่มเริ่มทำไงคือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเก่งแค่แบบว่าเอ้ยอยากลองทำดูแล้วก็แบ่งไปให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้อร่อยเพราะเวลาเรากินอะเราก็รู้สึกแบบมันก็มันก็พอได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเริ่มทำ อื ม อ่า คือจริงๆเขาอาจจะประทับใจแต่เขาแค่แบบเก็บอาการกลัวแบบแกลืม
อืมอ๋ออ๋ออ๋อกูจะแบบเฮ้ยบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออในใจอาจจะแบบหัวใจพองโตอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วแบบมีเมนูในฝันบ้างไหมว่าแบบอยากจะทำให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้มีอ่ะจริงๆแค่แบบว่าเอ้ยได้ทำอะไรให้หรือว่าทำอะไรด้วยกันแบบที่เธอทำอ่ะ
ทำแบบอ๋อหมายถึงว่าอ่ะช่วยกันทำ
แบบว่าเอ้ยทำอาหารด้วยกันช่วยกันทำหรือว่าแบบเออเราทำให้เขาแบบเล็กๆน้อยๆอะคือไม่ไม่รู้ว่าเมนูในฝันคืออะไรอะแต่แค่แบบถ้าตั้งใจทำให้ก็คือตั้งใจทำให้
ไม่แต่แกดูน่าจะแบบมี activity มากกว่าเขาอีกนะไม่มีเลยโอเค
ไม่มี ไม่มี
โอเค
แล้วแล้วแกอะมีมีเมนูในฝันไหมถ้าสมมติเอ้ย อยากทำให้อย่างเงี้ย
หาแฟนให้ได้เหมือนกัน
อุ้ยไม่ไม่เอาเอาแบบว่าเอ้ยถ้าสมมติอะเนี่ยแฟนฉันฉันอยากทำให้
ก่อน ก่อนจะไป ก็ต้องดูว่าเขาชอบกินอะไรไงคือตอนเนี้ยมันต้องมโนมโนไม่ออกว่าเขาชอบกินอะไรเพราะว่ายังไม่มา
ของข้าวของหวานเอาแค่นี้ดีกว่า
ของขาว
อ่า
อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกประเด็น
ไม่ไม่ต้องเจาะลึกมากนะ
ในฐานะที่เพื่อนรักของเรานะคะคบกับแฟนมาอย่างยาวนานนะตอนนี้คือคบกันมากี่ปีละ
ปีนี้น่าจะปีที่หก
อืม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 
มั้งนะคือแบบว่าพอมันพอมันนานอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องไม่ต้องนับก็ได้แค่แบบยาวๆไป
อันนั้นก็ไม่ได้นับใช่ไหม มีแบบเอ๊ะใครจีบใครก่อนแบบจีบยังไงให้จีบติดอันนี้อันที่สอนอันนี้สอนสอนหน่อยสอนหน่อยอันนี้เพื่อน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 อยากรู้ว่าแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ย
มัน ไม่รู้ว่าใครจีบใครก่อนแต่แค่มันเริ่มมาจากความสบายใจมากกว่า เออ
ดาราท่านหนึ่ง
เอาจริงๆอันนี้พูดจริงคือคือไม่รู้จริงๆว่าใครจีบใครก่อนแต่ว่าพอมันคุยกันเข้าใจอ่ะมันก็โอเคลงตัวจบ
อืมเคยเคยจีบผู้ชายก่อนไหม
ไม่เคยไม่ชอบ
อ่าปกติ
เคยเคยไหมเคยไหม
ฮะ อันนี้จีบ อันนี้จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด อ่ะแล้วถามถามอีกคนนี้ดียังไงไหนลองพูดข้อดีมาดิจุดจุดเด่นจุดเด่น
มันจะ มันจะมากไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าดียังไงแต่ว่าแค่อยู่ด้วยสบายใจรับฟังเวลาที่เราแบบเอ้ยไม่สบายใจคือเราไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังจริงๆแค่รับฟังอย่างเดียวก็พอไม่ไม่จำเป็นต้องออกความคิดเห็นแค่แบบรับฟังให้เราสบายใจแค่นั้น
สองพยางค์เลย safe zone คนนี้เป็น safe zone ที่ดีอืมอืมอืมแล้วแบบมีเทคนิคไหมแบบกระชับความสัมพันธ์ทำไมคบกันมาได้นานขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ อืม เข้าใจละมั้งหมายถึงว่าต่างคนต่างเข้าใจยิ่งมันโตขึ้นอะตอนเด็กๆมันก็มีงี่เง่าแหละแต่พอยิ่งแบบโตขึ้นอะความเข้าใจมันต้องยิ่งมากขึ้น
อ่ะถูกต้องเพราะว่าอืม
เออแล้วแบบว่าเราไม่ได้ว่างไงหมายถึงว่าเราก็ทำงานเขาก็ทำงานมันมันต้องโตอะ
อ่าใช่เพราะว่าเหมือนแบบหน้าที่การงานแบบความรับผิดชอบเรามันต้องเยอะขึ้นเนาะมันก็ต้องความเข้าใจนะคะก็ต้องเป็นหลัก
เออ อืม ใช่แล้วอย่างเธออะมีมีทริคไหม
ก็ต้องแบบเป็นการยอมรับแบบนิสัยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วก็ปรับกันได้แบบจูนกันได้แบบเป็นผู้รับฟังที่ดีอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าต้องมีก็ก็มีความเข้าใจกันแล้วก็ก็ต้องสู้ไปด้วยกันอะไม่ใช่แบบว่าให้สู้คนเดียวเออ
อ่า อืม ก็สุด เออก็ต้องสุดท้ายก็คือต้องมีความเข้าใจกัน
ใช่คำถามสุดท้ายขอทริคหน่อยมัดใจแฟนอะทำยังไง
ไม่มีอ่ะเขาว่ามันมันอยู่ที่แบบตัวเรามากกว่าเขาเป็นยังไงเราอยากให้เขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหม
เก็ตเลยเพราะตอนนี้เข้าใจมากคนที่ใช่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องพยายาม
ไม่ต้องพยายามจริง
ถูกต้องนะคะตอนนี้ใครพยายามอยู่ปลดรู้ไหมว่าเขาไม่ใช่ เริ่มเหนื่อยละ
แบบว่าเออเขาชอบยังไงเราชอบอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่ทำถ้าเราไม่ชอบเขาก็ไม่ทำอืม
อืม อ่ะจดจำ ถูกต้องจดจำไปใช้นะคะเฟิร์นก็จะ remember ไปใช้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะวันนี้นะคะเราก็แบบได้แบบทริคดีๆแบบทั้งจากคลิปที่เขาส่งมาให้ดูแล้วก็แบบว่าเรื่องราวของเราสองคนแล้วกัน
อืม เราสองคนเออเรียกเรียกว่า
<laughs> อาจจะได้อะไรไปบ้างเล็กน้อย
มุมมองดีกว่ามุมมอง
อ่ะอ่ะมุมมองแบบว่าแชร์ประสบการณ์ถือว่าเป็นมินิคิว
อืม
แอนด์ เอ เล็กๆละกันอะไรอย่างงี้
เล็กแบบเล็กเลย
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปดูคลิปดีๆนะคะจากแคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามินะคะจากอายิโนโมโตะด้วยนะคะซึ่งแคมเปญนี้นะคะมีสามเรื่องราวดีๆแบบ น่าประทับใจให้ทุกคนได้ดูกันด้วยใช่
อืมและเจ้าของเรื่องราวทั้งสามคนนะคะจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับกูรูด้านความสัมพันธ์นั่นก็คือคุณเอ๋สุพิชชาสอนดำริ
นี
อ่่า
และเซอร์ไพรส์คนที่เรารักผ่านรสชาติอาหารสุดอูมามิที่คิดค้นเมนูร่วมกับสุดยอดเชฟระดับประเทศกูรูด้านรสอูมามินั่นก็คือเชฟอาร์ตสุภมงคลสุพิพัฒน์นะคะ
อื มและแคมเปญนี้นะคะอายิโนะโมะโต๊ะเนี่ยเขาจัดขึ้นเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีช่วงเวลาพิเศษโดยใช้อาหารเนี่ยเป็นตัวแทนในการส่งต่อความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจเออให้กับคนที่เรารัก
อ่าถูกต้องผ่านอาหารจานโปรดอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้กรุบๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะมี
อืม
reaction อะไรเด็ดๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ